นี่คือเวลาเสือเห็ดมันมันเดินนะครับเนาะ
แม่นครับ
ขาวๆแบบนี้เลย
แม่นครับ แล้วมันจะอยู่ในรากจังซี่ครับ
อืม
แล้วก็อยู่ในรากข้างใน
ครับ
อ่าครับ
อ่า ก็คือมั่นใจได้เลยถ้าตัวเฮาบ่ทันหดน้ำมันจะขึ้นขาวแบบนี้
แม่นครับนี่เห็นบ่ แม่นครับกึ่งกึ่งแห้งๆ
อืม
ครับ ถ้าเฮารดน้ำปุ๊บอะเชื้อรามันจะบ่ค่อยเห็นชัด
ที่นี่ถ้ามันแห้งนี่มันจะตายบ่กับเสื้อมันเนี่ย
อ่า ไม่ตายครับ ไม่ตายมันอยู่ในระบบรากเลย
ไม่ตายเนาะ โอเค
ครับ ถ้าเฮาลงไว้จังซี่ปุ๊บปีหน้าเฮาค่อยเอาไปปลูกเชื้อก็ยังอยู่ในนี้อยู่
อืม ครับ
ครับ
นี่ต้นซำนี้จะบาทครับเนี่ย
ต้นนี้ประมาณสามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับอ่า
แม่นครับใส่นี่ครับ น่าจะประมาณห้า ห้าสิบหกสิบเซนได้
ประมาณ อ่าประมาณห้าสิบเซนนะครับเนาะ
ห้าสิบ แม่นครับ ห้าสิบ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ มาพ่อบ่าวขอบปุ่นนะครับ บ้านไร่สวนธรรมนะครับ มื้อนี้พี่น้องแบบเขาเรียกว่า อยากได้ต้นไม้หลายหลายที่มันมีหัวเสือแต่ว่าตอนนี้มันขาดตลาดเนาะ
ครับ แม่นครับ
ทีนี้มันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรเอาหัวเสือ
แม่น
ที่อยู่ในขวดแล้วเนี่ยไปไปใส่ไปใส่ต้นไม้
ครับ แม่นครับถ้าพี่น้องคนใด
เออ
สามารถหาต้นกล้าได้เนาะ
เออ เพราะว่าการขนส่งเนาะถ้าส่งต้นไม้เนี่ยมันแพงมันแพง
ครับ
แล้วก็มัน
หนึ่งมันแพงสองผมเฮ็ดบ่ทัน <laughs> ครับ
เอ็ดบอท่านเพราะมันต้องใช้เวลานะครับหยอดซี่ข้างหยอดซี่ข้าง เวลาหยอดซี่ข้างเนี่ยเขาหยอดห่างกันบ่หรือว่ามือต่อมือเลยครับ
อ่า ผมให้เว้นสักสองมื้ออย่างต่ำ
สองมือเนาะ
ครับ หรือว่าจะมากกว่านั้นสามมื้อสี่มื้อแล้วแต่เราสะดวกแต่ว่าให้หยอดประมาณสองรอบสองรอบสามรอบถึงสี่รอบ
อ่า มีหัวเสื้อขายที่เสื้อสามารถพร้อมที่จะเดินเลย
แม่นครับ
บ่ว่าจะเป็นต้นน้อยหรือต้นใหญ่
แม่น
มื้อนี้จะรบกวนบ่าวขอบคุณนะครับ ไอไปแนะนำวิธีการหยอด
อ่า
อ่าบ่ว่าจะเป็นต้นน้อยหรือว่าเป็นต้นใหญ่เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยผมมีต้นใหญ่อยู่แล้ว
ครับ อืม
ผมอยากไปหยอดอยู่สวนนะครับผมอยากรู้ว่าวิธีการหยอดที่มันได้ผลเนี่ยต้องเฮ็ดแบบใด
ครับ อ่า ได้ครับ
เนาะไปกันเลยเนาะ
ครับผมเริ่มต้นจากต้นกล้านะครับ
ทอดก่อน ก่อนอื่นเนี่ยได้หัวหัวเสื้อไปขวดหนึ่งเนาะเขาต้องเฮ็ดจังไดครับบัด
แม่นครับ อ่า ผสมน้ำหนึ่งต่อหนึ่งครับ
อ๋อพี่น้องสะพึ่งสะพึ่งเอาไปหยอดเลยเด้อ
อ่า แม่นครับ
มันจะเปลือง
ก็คือ
เอามาผสมน้ำหนึ่งต่อหนึ่ง
เฉพาะต้นกล้าต้องผสมน้ำ
อ่าถ้า
เพื่อเจือจางแน่เพราะว่ามันเข้มแห้ง
ถ้าเป็นต้นใหญ่ล่ะ
ถ้าต้นใหญ่บ่ต้องผสม
บ่ต้องผสมต้นใหญ่เนี่ยท่านสามารถลาดได้เลย
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบต้นน้อยเนี่ยมันเข้มข้น
อ่า
มันอาจจะช็อกน็อกได้เนาะมันเอ่อ
แม่นครับ เห็นบ่เชื้อราครับ
หนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่าน้ำขวดหนึ่ง
ครับน้ำเชื้อขวดหนึ่งแม่นครับ
แล้วก็หัวเสื้อขวดหนึ่งแต่นี่คือเขาผสมไปหลายเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้ผสมไว้แล้วครับ
อ่าหลายขวดได้ครับพี่น้อง ทีนี้เขาก็
อ่า ตัวนี้ผมผสมไว้ถ้าลงต้นกล้าโดยเฉพาะ
เจือจางเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
เขาบ่ต้องค้นข้างล่างขึ้นมากหรอครับ
อ่า คนใดก็ดีครับ แต่ว่าตัวนี้เชื้อมันฟูละจังไดก็มีแท้ละ
อืม โอเคแปลว่ามันอยู่ทุกอนูแล้วนะครับ
<laughs> ครับมันอยู่ตรงอนุแล้วครับ
เราอันนี้คืออย่างครับเนี่ย
อ่า ผมจะเฮ็ดให้มันสามารถหยอดได้เร็ว
อ๋อเพราะว่าถุงเนี่ยมันแคบๆนะครับปากมันแคบเขาเซ่เข้าไปเลยนี่มันมันมันยาก
ครับ แม่นครับแม่น แม่นครับ ผมเฮ็ดให้มันสะดวกขึ้นในการ
อ่าสะดวก
อ่า ในการลงเชื้อ
ตรงนี้เลยนะครับเนาะท่านผู้ชม ซื้อมาก็คือมันจะมารูปแบบนี้ถ้าเราซื้อมาเองเนี่ยครับจะมีหัวเสือนี่ประมาณต้นละสิบบาท
อืม ครับ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ถ้าพี่น้องหาซื้อได้เราซื้อหัวเสือไปลงเนี่ยจะง่าย
ใช่ครับ
หนึ่งขนส่งง่ายสองสามารถวางแผนได้เนาะอย่างเช่นสิปลูกเดือนนี้เลยเนี่ย
อืม ได้ครับ อืม
ซื้อหัวเสือไปเลย
ได้ครับ
แต่ว่ากระถาคิวของบาวขอบปุ่นนี่คือ
นั่น
อีกดอน
<laughs>
<laughs> เพราะตอนนี้ออเดอร์เลี่ยงคิวหลายแห้งครับ
แม่นครับ
เอ้าหยอดจังไหนครับบาทเนี่ย
อ่า ก่อนอื่นนะครับผมเราต้อง
เอาเอามาจากต้นครับเอามาจากต้นหนึ่งเนาะนี่นี่นี่เอา
อ่าครับ
เห็นชัดๆเลย
ก่อนอื่นเราต้องรดน้ำให้ชุ่มก่อน
รดน้ำให้ชุ่มก่อนเนาะเพื่อ
แม่นครับ
ให้มันซึมไปทั่ว
แม่นครับ เพราะว่าถ้ามันแห้งเรารดราดเชื้อด้วยที่บ่มีความชื้นของน้ำเลยมันจะลวก ครับมันจะส่งผลให้ต้นไม้สามารถสลบหรือว่าตายได้
อ๋อ สลบหรือว่าใบใบแห้งใบนั่นไปเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับอ่ะเราจะหยอดอยู่ประมาณนี้ครับ ต่อรอบ นี่
อ๋อเห็นมันเพียงปากพอดีป่ะครับ
ประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่า ถึงว่าบางบางบางถุง อ่า ดินมันไม่เสมอกัน อ่า
ครับ
เข้ากะเอาด้วยด้วยขาวๆประมาณนี้
กะว่ามันจะซึมลงประมาณ
แม่นครับ
ผมว่าน่าจะประมาณครึ่งถุงเลยเนี่ย
แม่น
ส่วนล่างเนาะส่วนล่างส่วนข้างล่างอาจจะเป็นดิน
ครับ ครับ
หรือว่าถ้ารถไปแบบอ่าครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยอาจจะหอดข้างล่างพุ่นละ
ครั้งที่สามที่สี่นี่จังได้ก็ชัวร์ครับ
เพราะว่ารากไอ้น้ำมันมันจะซึมไปหาหากแล้วหากมันก็จะ
แม่น จะดูด
จะดูดแล้วก็มันจะเลี่ยงเลี่ยงเชื้อราพวกนี้
แม่น
นะครับโอ้
นี่จังไดผมว่าอัตราการติดนี่ ผมว่าจังไดก็ติด
เราพี่น้องปล่อยไว้แบบนี้นะครับปล่อยไว้เลยนะครับหยอดแล้วหนีเลยบ่ต้องมาเฝ้าแล้วครับที่นี่อีกสองมือมาหยอดอีกเทือนึงนะครับหยอดประมาณสี่เทือ
<laughs> แม่นครับ สองมือครับ สี่เทื่อ
ชัวร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ชัวร์ครับ
อ่าพี่น้องสามารถมาซื้อหัวเสือได้เด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดรับนะครับขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีผมวันนี้ผมเอาไปยี่สิบขวดนะครับ
ตัวนี้อ่า อ่า พี่ด็อกเตอร์เพิ่นอ่า ขอแบ่งเนาะอ่าครับ เพื่อพี่น้องของ
แมนเพราะว่า เอฟ ซี ในเพจเนี่ยคืออยากได้แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเพิ่นเพิ่นติดต่อมาเพิ่นได้นำบอนะเพราะว่าคิวยาวแห้ง
ครับ ผมว่า คิวยาวครับ
ผมก็ได้แต่ให้เพจไปแต่ว่าก็เอาพี่น้องคนไหนที่อยากปลูกอีหลีเรา
อ่า ครับ
บ่สามารถมาเข้าคิวได้เนาะเพราะว่ามันคิวยาว
อ่า ครับ
กะใส่สูตรนี้ก็ได้นะครับ
ได้ครับ
ขวดนึงนี่ได้ประมาณจากต้นครับบาวขอบคุณ
อ่าถ้าขวดหนึ่งผสมน้ำหนึ่งต่อหนึ่งสิได้อยู่ประมาณสี่สิบต้น
ครับ สี่สิบต้น
ครับต่อรอบ
อันนี้คือลาดลาดจากเถื่อ
อ่า ครั้งเดียว
ครั้งเดียวแปลว่าพี่น้องต้องซื้อไปสี่ขวด
สี่สิบ สี่สิบต้นกับสี่ขวด
ขวดละแปลว่าเด็กประมาณขวดละสิบต้น
อ่าแม่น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 
ทั้งสี่รอบเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องวางแผนดีๆว่าถ้าพี่น้องมีต้นไม้อยู่สิบต้น
อืม
ซื้อไปหนึ่งขวดอ่ะวางแผนตามนี้ละ
ใช่ ครับมันจะได้สี่รอบพอดี
พอดีเลย
อ่า ครับ
โอเคนี่คือสูตรนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
สิบต้นพี่น้องสิลงทุนร้อยห้าสิบบาท
ประมาณนี้ครับ
สิถือก็ซื้อต้นเนาะ
อืม
เพราะว่าต้นท่านสามารถซื้ออยู่แถวบ้านท่านได้
ครับ แม่นครับ
ต้นละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
แม่นครับ บางที่อ่าการที่อ่าซื้อต้นจังซี่มันบวกทั้งค่าจัดส่งจัดหยังมันก็ตกไปราคาก็สูงอยู่เดะครับอ่า
อืม
พี่น้องเฮาสามารถเฮ็ดได้ผมแบ่งปันให้ได้ครับเออ
อ่าทีนี้มันมีมันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าพี่น้องปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะครับอย่างเช่นผมเห็นเอ่ออยู่ข้างๆเนี่ยเพิ่นปลูกต้นไม้ไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงเสื้อเห็ด
ครับ อืม อืม ครับ ก็คือ
มาคิดได้ทีหลังมาเห็นคลิปนี้แล้วอยากลงเสื้อเห็ด
ระยะที่สามารถลงเชื้อแล้วก็สามารถได้ผลได้ก็คือสามปีลงมา
สามปีลงมาถ้าเกินสามแล้วยาก
ยาก
ยากเหรอฮะ
ห้าสิบห้าสิบตัวนั้น
อ๋อกับว่ารับประกันผลเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็ก็น่าลองอยู่นะ
แม่นครับ แม่นครับ
เพราะว่าไหนๆก็มีต้นไม้แล้วเนาะ
อ่า
เอ่อวิธีการเฮ็ดคือกันบ่
บ่ครับตัวนั้นต้องขุดลงหาระบบรากบัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว อี พี หน้ามาเบิ่งวิธีการลงหัวเชื้อสำหรับต้นยางนาที่อายุใหญ่แล้วเนาะเอ่อแต่ว่าไม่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 เกินห้าปีเอาจังซี่ละกันเนาะเพราะว่าต้นบ่ทันใหญ่ปานใดเดี๋ยว
ใช่ครับ อืม ครับ
อี พี หน้าเจอกันครับ